สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามดึกเหมือนเดิมพี่น้องนะครับผมสายด่วนปู่ดอกบัวนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมครับโค้งสุดท้ายนะครับนะครับปู่โทรมา ให้เม็ดเดียวห้าเจ็ดศูนย์นะครับผมเจ็ดศูนย์นะครับห้าเจ็ดผู้ว่า ผู้ว่าตัดเอาผู้ใดมาหาเจ็ดตัดเอา นะครับมาหาเจ็ดอีดีพี่น้อง ปู่ให้ห้าเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวแต่ว่าปู่เน้นคักคือเจ็ดศูนย์ หาเจ็ดปูว่าตัดให้ปูว่าถ้าชอบตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้องวดที่ผ่านมานี่ครับปู่ดอกบัวก็ยังอยู่ในสาย รอมาฟังกันว่าปู่ฝันดีหรือยัง นะครับวิ่งล่างนะปูให้หกเน้น แปดหกบ่าวเท่ากับว่าจะบ่แปดหาบ่ปูปูว่าแปดหก แปดหาปูว่าบ่มาสั่นมาแปดหาท่านผู้ชมเอาตอนนี้กับปูก็อยู่ในสายนะครับโทรมาด่วนๆนะครับผมมาฟังมาชมกันงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปู่ดอกบัวนะครับแม่นนะครับผมถือว่าแม่น นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดียามดึกนะพี่น้องเนาะครับกินข้าว แรงกับพึ่งอิ่มนะครับไปกินดึกๆสองทุ่มสามทุ่มนะครับพอดีปูสายตรงมานะครับผมปู่ดอกบัวนะครับตอนนี้ปูก็อยู่ในสายนะครับถือว่าปูกับฟันแม่นอยู่นะครับผมให้ห้าเจ็ดศูนย์ครับผู้ใดมาหาเจ็ดตัดเอาปูว่านะครับมาฟังกัน งวดวันที่สามสิบนะครับผม สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกราบนมัสการครับปู
เจริญพร
ครับโอ้ แม่นอยู่นะปูเนาะ แต่ว่าปูกะ เด็ดเดียว ให้แค่คู่เดียว
ให้ให้คู่เดียวให้เม็ดเดียว แล้วตัดกับลูกดอกถ้าเดียวเป็นจานเดียวเป็นตัดเอามันก็ถืออยู่
<laughs> อ่า ผู้ใดตัดก็ถือนกปูเนาะ
แม่น
แต่ว่า เอฟ ซี ถ้าบ่ตัดให้ ก็บ่เอานักนี่ปู เอฟ ซี นี่ต้อง
แม่อะไรเลยเพิ่นเพิ่นบ่ตัดให้เพิ่นบ่ตัดเพิ่นก็บ่ตัดเอาตรงๆเลยที่ดี
อ่า อืม ถ้าตัดนี่ก็คือเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด มื้อนั้นมื้อนั้นผมก็คุยกับปูอยู่เด้ว่าปูบ่ตัดบ่
แล้วผู้ว่าตัดเอาแล้วเนาะ
อ่าปูก็ว่าตัดเอา อืม ล่างเนี่ยปูแปดหกไหม
โอ้แต่ตัวเม็ดเดียวคิดเติมแต้มเดียวงวดก่อนคือสามเดียวเดียวเลย
อ่า ผมก็คุยกับปูอยู่เด้ปูว่าปูจะบ่มาแปดหาแม่นบ่ปูผมว่า
นั่นแหละเลขลุดปากเลขที่เรียกว่าแปดห้านะ
อ่าครับผม
ลุดปากออกไปแปดห้าว่าที่แรก
ครับปู
ว่ามันบ่มาดอกของมาแปดหกคือมันใจแม่ลงแปดหก
งวดที่แล้วปูฝันมาจังไดก่อนที่ได้หาเจ็ดศูนย์ปูฝันมาจังไดก่อนครับผม
ป่านว่านั่นแหละอันจะที่จะที่จุดภูมิเพิ่นนั่นแหละบอก
อ่าว่าพุ่ม
ที่ที่ประข่าวอะไร
ว่าพุ่มปูฝันว่าปูนะครับปูปลาขาวปูขาว อ่ามาบอกนะครับปูขาวมาบอก เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ปูได้ใส่ห้าเจ็ดศูนย์ ปูขาวมาบอกนะครับงวดที่แล้ว ลงให้โค้งสุดท้ายนั่นที่ครับท่านผู้ชมครับ เอาปูงวดนี้จังไหนครับฝันไปหรือจังไหน
งวดนี้ฝันว่าโยมเป็นตายงวดนี้นะ
ครับผม
โยมผู้ชายเป็นตายงวดนี้นะ
ครับอืม
อืมถามอายุเพิ่นน่ะถามเพิ่นแล้วว่าอายุห้าสิบหกปี
ครับ
มันจะบอกห้าหกหกห้าบอกหลังข้างเชิง
อายุเพิ่น ฝันว่าโยมเสียชีวิต
ห้าสิบหกปี
อายุเพิ่นนะห้าสิบหกปี
ห้าสิบหกปี
โอ้ปูเพิ่นฝันว่าโยมเสียชีวิตโยมไหนปูโยมที่อยู่ในวัดนี่บ่หรือโยมหูจักกัน
โยมอยู่ไอ้ข้างนอกวัดอะไรเพิ่น อยู่ในบ้านนั่นล่ะถามเพิ่นว่าเพิ่นอายุห้าสิบหกปี
โอ้แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นตายไปหรือหรือยังท่าน
ยังไม่ได้ตายเพิ่นยังไม่ได้ตาย
ครับผมแต่ว่าฝันเสียมาปู
เพราะว่าฝันเพิ่นตาย
ครับผม อืม เอา
ฝันเพิ่นตาย
อายุเพิ่นห้าสิบหก
อายุห้าสิบหกปีมันที่บอกทั้งเรื่องบอกทั้งเรื่องห้าหกห้าบอก
ครับ ปูถ้าเป็นห้าเจ็ดอีกก็บ่ได้ ห้าหกห้าห้าห้าเจ็ดบ่
อืม
อืม
จังหวะเอาห้าหกตัวเดียวรถ
ห้าหกตัวเดียว
ห้าหกห้าตัวเดียวรถ
เอาปู แล้วปูปูปูไอ้ปูขาวเพิ่นว่าจังไดเพิ่นจะบ่เพิ่นบ่มาบอกอีกบ่
ยังยังงวดนี้ยังอยู่รอมึงจังหน่อยก่อน
เอางวดเมื่อกี้เพิ่นได้ขอหยังบ่เพิ่นว่าหยังบ่
งวดงวดก่อนนะงวดก่อนคนมาแต่งวดนี้พระท่านมามันยังมันยังหัวปีคนนะ
ครับอืม
รอเบิ่งจังหน่อยก่อน
งวดนี้ยังท่านได้มา
อืม
ครับฝันว่าโยมเสียชีวิตท่านผู้ชมแต่ว่าโยมอยู่ในบ้านยังท่านได้เสียชีวิตด้วยครับอันนี้ปูฝันอายุเพิ่นเลยถามอายุเพิ่นบ่ปู
แม่นถามอายุคนอายุปัญหาหกปี
อายุ อายุห้าสิบหก ปูเลยว่าห้าหกตัวเดียวเลยบ่ปู
ห้าหกตัวเดียวรถ
มีสามตัวบ่ปู
ตามตัวแปดอะไรใส่แปดห้าหกเลย
แปดห้าหก
เออเป็นตัดเอาเลยจึงมาบุขึ้นงวดก่อนนี่ได้
อ่าตัดเอาน้ำมันบ่ปู
แม่นแม่น
หางเดียวบ่ร่องตัวไหน
ร่องกันที่เก้าห้าหกละ
ร่องเก้าห้าหกท่านผู้ชมเด่นขึ้นแปด แปดคือว่าถ้าเอาลักร้อยใส่เอาแปดเก้าเก้า
แม่นแม่น
อ่าครับท่านผู้ชม นะครับตัดเอาปูว่า คือว่าห้าหกแต่ว่าแปดห้าแปดหกปูบ่ตัดให้ได้ท่านผู้ชม อ่าเก้าห้าเก้าหกปูกับบ่ตัด ให้ห้าหกตัวเดียวนี่บ่ปู
ห้าหกตัวเดียวแหละเน้นตัวเดียวนั่นแหละ
บุ้ยนี่แหละครับผม อยากพ่อแบบนี้ <laughs> เอฟ ซี ว่า กับตัวเดียวนี่ผู้ได้มักตัวเดียว ปูดอกบัวนะครับบางท่าน เอฟ ซี เห็นสูตรหาคู่หกคู่ อยากได้ตัวเดียวบ่าวเท่านะครับนี่ครับปูดอกบัว
ล่างเอาบอกข้างล่างนะ
ล่างครับผมล่างตัวได้ปู
ล่างมีล่างมีวิ่งวิ่งแปดได้ล่างเด้อ วิ่งแปดกับหนึ่ง
วิ่งล่างแปดกับหนึ่งอ๋อแปดกับหนึ่งเลยบอกปู
แปดกับหนึ่งแล้วมันเมื่อกี้ให้ตัวเดียวมาเลยมันนั่นต้องเอาสองตัวมันมันจะถือ
ครับอ่า
แล้วก็เอาเอาแปดหนึ่งนั่นละ
ครับ คู่เดียว
แปดหนึ่งครับ อ่าแปดเจ็ดสองคู่แค่นั้นแหละหนึ่งกับมันไม่เป็นตัวเดียวกันได้หนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดนะ
ครับอ่าแปดหนึ่ง แปดเจ็ด
แปดหนึ่งแปดเจ็ดเออแค่นั้นแหละ
อ่า คืองวดที่แล้วนี่ให้แปดหกกับสี่หก
เนี่ย มันบอกแปดห้า
โอ้ออกแปดหานะปูเนาะอืม ได้ละ
มั่นใจเงินแปดเจ็ดหกแปดหกลำแล้วลำนี้อยู่
ครับปู แม่นแม่น วิ่งแปดกับหนึ่งนี่เด่นตัวใดปู
เด่นบ่
ครับ
เด่นเด่นเขา แปดหนึ่งอะไรรถ
อ่า บอปูแปดไม่แห้งกว่าหนึ่งมันบ่ให้เน้นแปดมันบ่
โอ้แปดแปดมาแห้งแปดแปดเอาแปด
เน้นแปด
เน้นแปดเลยวิ่งเรียกวิ่งน่ะนะ
สองตัวนี่ก็ให้เน้นแปดหนึ่งเลย
แมนแมน
เอา สองตัวก็ให้แปดหนึ่งได้ท่านผู้ชมปูดอกบัว
แปดเจ็ดนัมเบอร์แปดเจ็ดนัมเบอร์กันไว้
อ่ะกันแปดเจ็ดครับผมลงให้ยุปูแปดหนึ่งแปดเจ็ดนะครับกับโตไว้น้ำด้วยพี่น้องเด้อ
อืมแปดเจ็ด มันเรียกคู่บลายคู่เราเอาน้อยคู่นี่แหละ
แมนปู รอดแต่นี่ปู รอดแต่ปูขาวเด้อปู
เดี๋ยวเราเบิ่งบาฟังเบิ่งอีกจักหน่อยกันเดี๋ยวที่ปิดขอน้ำเพิ่นอีก
ฮะ ครับ อ่า ให้ได้โชคน้ำปูจะได้จะได้ทำบุญน้ำ งวดที่แล้ว
จะได้ขอน้ำปูขาวอีก
โอ้ยงวดที่แล้วถ้าปูว่าฟันเจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดเท่านั้นขันปูว่าจังสีเนาะ
โอ้ยจะได้ยังไงอยู่
ก็จะเสียดายผมก็เสียดายปู เนาะ
ไม่ได้ตัดให้มันตัดให้ก็เป๊ะ
เอา เอฟ ซี จังสีที่ปูตัดให้ตัวใดกับนักตัวนั้นดิ แม่นผมเหมือนกันผมกับเจ็ดศูนย์ผมก็ไปนำอีกนิดนี่ปู
ไม่ได้ตัดเป็นลำหรอก
เออห้าเจ็ดนี่บ่ได้เน้นเนาะกับกับบ่ได้นั่นแล้วอืม
จริงตรงๆเลยหาเจ็ดทำหา
นะปูเนาะเอา
ตัดเจ็ดหาเจ็ด เออ
ท่านผู้ชมมาดูด้วยกันงวดนี้แล้วนะปู
วันนี้แหละเป๊ะเป๊ะรุ่นหมดเนี่ย
อันนี้งวดเก้าท่านผู้ชม ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ งวดที่แล้วปูฝันว่าปูขาวนะครับปูขาวอยู่วัดท่านผู้ชมนะครับปูกระทรงลูกไม่ให้เบิง นะครับปูขาว นะครับฝันว่าปูขาวมาบอก เจ็ดศูนย์สามตัวห้าเจ็ดศูนย์ ล่างนี่ครับปูว่าแปดหกแปดห้าปูว่าบ่มาปูว่า มาแปดห้าเสียดายท่านผู้ชมเอางวดนี้ งวดนี้แปดห้าหกเลยมาปู
ไม่ไปเอารถมันเคยอ ออกได้แปดห้าหก
ครับอ่า เคยออกมันมาปู
แม่มันก็ปูเคยถืออยู่แปดห้าหกน่ะ
อืม
ตามตัวเลยนะแปดห้าหก
ครับปูเคยถูกนะครับปูฝันไว้นะโยมนะครับด้วยโยมอยู่ที่บ้านใกล้ๆวัดนั่นแหละครับผมฝันว่าเพิ่นเสียชีวิตแต่ว่าเพิ่นนั่นขั้นได้เสียชีวิตนะครับผมอายุเพิ่นห้าสิบหกปีนะครับปูว่าไปถามมาแล้วอายุเพิ่นห้าสิบหกนะครับปูก็เลยใส่แปดนะครับปูมักแปดหลักร้อยแปดห้าหก ร่องคือเก้าห้าหกเหมือนเดิมเนาะปูเนาะ
อ่าเหมือนกันแหละ
ตัดตัดเอาตัด
ก็หกละ
ปูบ่ตัดให้คือเก่ามันบ่
บ่ตัดไหนตัดเอาได้
<laughs>
ตัดเอา
ปูว่าตัดเอาได้ท่านผู้ชมเห็นบ่งวดที่แล้วหาเจ็ดบ่ตัดตัดเอาได้ปูว่า นะครับจะแปดหาแปดหกเก้าหาเก้าหาเก้าหกตัดเอา ล่างนี่แปดกับหนึ่ง
ซื้อกลับเลยเด้อหกห้าซื้อกลับเลยจะมาดอกหกห้าซื้อกลับในเด้อ
อ่ากลับตัวน้ำเลยเด้อพี่น้องปูว่า
หกห้าน่ะซื้อกลับแน่
อ่าเอา กลับตัวด้วยแคปหน้าจอล่างวิ่งแปดนะครับวิ่งล่างแปดกับหนึ่งแปดหนึ่งเน้นที่แปดหนึ่งเลยแปดเจ็ดตัวร่องกลับตัวน้ำนะพี่น้องเด้อหาหกหกหากลับตัวน้ำเพราะว่าเลขปูน้อยคู่น้อยชุดอย่าลืมตัดเอาด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอครับ ใจอีกบ่ปูงวดนี่
มันใจข้างล่างไปได้
มันมันใจแปดหนึ่งแปดเจ็ดพี่บ่ปู
แม่นแม่นสองคู่นี่นะ
อืม สาธุเด้อปูเด้องวดนี่ให้ได้โชค
เพราะว่ามันมันมันได้มาแบบนั้นเด้
อ่า ให้ได้โชคก่อนปีใหม่จะได้ทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชม นะครับมีโอกาสก็จะไปหาปูฮอดไอ สกลบ่ปู
แต่ก็บ่แน่ได้กันแปดแปดห้าหกมันบ่แน่คือกันห้าหก
อ่าคันคันมาสามตัวตรงๆจะได้ไปหาอยู่วัดนะปูเด้อ
อ่าเอามาให้ยังดีแหละ
อ่ะจะไปเบิ้ง
ที่ได้มาเที่ยวมาเบิ่งวัดพร้อม
อาจจะได้ไปเบิ้งวัดพร้อมพี่น้อง <laughs> เพราะว่าจะได้ไปทั้งคุณก็จะได้ไปหาปูน้ำนะครับไปหาปูอยู่วัดพุ่นแหละห้าแตกสามตัวตรงๆนะครับเนาะครับท่านผู้ชมแปดห้าหกเคยออกเป็นบ่ปู
มันเคยออกได้ตัวนี้ฮะ
ครับเอานะครับ
มันหลายปีแล้วมันเคยออกตัวนี้นะ
ถ้าได้โชคถ้าบ่ได้ไปก็จะทำบุญน้ำปูคือเก่าล่ะพี่น้องปีใหม่ก็จะหาโอกาสไปหาปูอยู่วัดพุ่นละ นะครับ เอาบ่าวเฒ่ารบกวนสมเด็จปูใกล้ๆมือเด้อปูเด้อ
อ่าอ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
หาปูขาว หาปูขาวเพิ่นมาบอกอีกเด้อปูเด้อ
เออแล้วคุณรอเบิ่งกันหน่อยไปละ
ครับเอาสาธุครับปู
อ่า
ครับสาธุครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับกราบสาธุปู ท่านผู้ชม นะครับ ให้ลูกให้หลานนะปูเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องรวยๆเฮงๆสามตัวแตกคือปูว่าแปดห้าหกท่านผู้ชมห้าหก นะตัวร่องคือเก่าห้าหกปูว่ากลับตัวไว้นำอย่าลืมพี่น้องตัดเอาน้ำแน่ แปดหกถ้าแปดหาออกแล้วกับ กับว่าต้องตัดชุดเก้าห้าเก้าห้าหกก็ตัดเอาเก้าห้าเก้าหกติดร่องไว้น้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับคืองวดที่แล้วห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดปูว่าบ่ตัดให้ตัดเอานะครับถ้าบ่ตัด เอฟ ซี เพิ่นก็บ่เอาน้ำเด้ ตัดน้ำเด้อพี่น้องเด้อวิ่งล่างเด่นแปดรองหนึ่งเน้นแปดหนึ่งนะครับตัวรองคือแปดเจ็ดจะเน้นอยู่สามคู่ห้าหกแปดหนึ่งแปดเจ็ดกลับตัวด้วยท่านผู้ชมติดไปบนล่างขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขนนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังเดินทางจากกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกลับมานะครับผมบ้านเราปีใหม่นะครับผมมาหาญาติหาพี่หาน้องหาลูกหาเต้านะครับผมเอาครับให้ได้โชคให้เฮงๆให้รวยๆครับผมสวัสดีครับ